ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ Healthy Healthy วันนี้ขอเสนอเรื่องโรคไตวายเรื้อรังค่ะ เริ่มแรกเราไปทำความรู้จักกับไตกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ไตเป็นอวัยวะที่มีรูปร่างคล้ายถั่ว ขนาดเท่ากับกำปั้นมือ มีอยู่สองข้าง ตั้งอยู่ที่หลังข้างกระดูกไขสันหลังทั้งสองข้าง ไตทำหน้าที่ขับน้ำและของเสียจากเลือดออกนอกร่างกาย โรคไตวายเกิดจากการที่ไตไม่สามารถขับน้ำเกลือแร่และของเสียออกจากร่างกายได้ ทำให้ร่างกายเสียสมดุล การก่อตัวของโรคไตวายนี้มักเป็นไปอย่างช้าๆค่ะ โดยมีโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไตวายเป็นส่วนใหญ่ ช่วงแรกของการเกิดโรค ผู้ป่วยจะไม่มีอาการ ต่อมาผู้ป่วยอาจมีอาการคลื่นไส้ อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ สะอึกบ่อยๆ คันทั่วร่างกาย เมื่ออาการเป็นมากขึ้น ผู้ป่วยจะมีอาการเลือดออกง่าย ซีด บวม ซึมลงจนหมดสติ ชักและเสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะ วิธีการรักษาเน้นไปที่การควบคุมป้องกันไม่ให้ไตเสียเร็วขึ้น โดยผู้ป่วยควรจำกัดอาหารบางอย่าง เช่น อาหารที่มีรสเค็ม เกลือ ไข่ ผลไม้ กล้วย มะเขือเทศ ส้ม ถั่ว มันฝรั่ง จำกัดปริมาณน้ำดื่ม นม น้ำอัดลม และถ้าความดันโลหิตสูงต้องควบคุมให้ดีค่ะ ยาจะช่วยลดอาการได้บ้าง แต่ไม่มียาอะไรที่จะขับของเสียออกจากร่างกายได้ วิธีที่จะขับของเสียและน้ำออกจากร่างกายได้คือ การล้างไต หรือการเปลี่ยนถ่ายไตเท่านั้นค่ะ ดูแลสุขภาพของคุณตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะสายเกินแก้นะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.